สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเสื้อสาวอวบมะนาวแซบกันนะคะ วันนี้เรามีเสื้อสาวอวบมาให้คุณลูกค้าได้ชมกันทั้งหมด ยี่สิบ ตัวนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าเนาะ เหมือนเดิมนะคะ รายการละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณลูกค้า มาที่ตัวที่หนึ่งเลยนะคะ ตัวแรกนะคะ ตรงนี้รอบอก ห้าสิบ ห้าสิบสอง ค่ะ รอบอก ห้าสิบ ห้าสิบสอง ความยาว สามสิบสาม นะคะ ผ้าเป็นผ้ายืดๆอย่างนี้นะคะ แขนน้องจะเป็นแบบนี้นะคะ ห้าสิบห้าสองใส่ได้นะคะ สีเขียวเนาะค่ะ ตัวนี้ถ้าใครรับนะคะ พิมพ์รายการที่หนึ่งมานะคะ รายการที่หนึ่งค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปเป็นรายการที่สองค่ะ รายการที่สอง รายการที่สอง ตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่ สี่สิบหก สี่สิบแปด ค่ะ ความยาว ยี่สิบเก้า นะคะ รอบอก สี่หก สี่แปด ยาว ยี่สิบเก้า คอจะเป็นคอเหลี่ยมแบบนี้นะคะ คุณลูกค้า ด้านหน้าเป็นแบบนี้ แล้วก็ด้านหลัง สักครู่ ผ้าน้องเป็นผ้ายืดนะคะ ตัวนี้จะเป็นผ้ายืดนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ คุณลูกค้า ตัวนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลยนะคะ เป็นรายการที่สองนะคะ ตัวนี้รายการที่สองค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปเป็นรายการที่สาม รายการที่สามไซส์ตามเสื้อจะเป็นไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ ความยาวอยู่ที่ สามสิบ นะคะ รอบอก ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ นะคะ แขนจะเป็นแบบนี้นะคะ แขนเป็นแบบนี้ รอบอก ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ความยาว สามสิบ นะคะ ใครรับตัวนี้พิมพ์มาได้เลยรายการที่สามนะคะ รายการที่สามค่ะ ตัวต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่ รอบอก ห้าสิบ ห้าสิบสอง ค่ะ ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นผ้าคอตตอนนะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ก็ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ รอบอก ห้าสิบ ห้าสิบสอง ยาว ยี่สิบเจ็ด เป็นผ้าคอตตอนนะคะ ใครที่รับตัวนี้พิมพ์มาได้เลย รายการที่สี่นะคะ ตัวต่อไปเป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้า ตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่ สี่สิบหก สี่สิบแปด ความยาว ยี่สิบเก้า ค่ะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ สีเหลืองนวลๆนะคะ ใครที่รับตัวนี้ก็พิมพ์มาได้เลยรายการที่ห้านะคะ ตัวต่อไปเป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่หก รายการที่หกตัวนี้ขอรอบอก ห้าสิบ ห้าสิบสอง ค่ะ ความยาวอยู่ที่ สามสิบสอง เป็นผ้าโพลีแล้วก็สเปนเด็กนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความเด้งๆนิดนึง ตามหลักก็จะโดยหลักก็จะเป็นโพลีเอสเตอร์นะคะ แล้วก็สเปนเด็กทำให้ให้นุ่มนุ่มเขาเรียกว่าอะไรนะ ทำให้ผ้าเด้งเนาะ เนี่ย ก็มีซับในอยู่นะคะ ตรงนี้นี่ชั้นที่หนึ่ง สอง สามเนาะ เป็นแบบไขว้กันอย่างนี้นะคะ สวยนะ ตัวนี้สวยมากนะคะ นี่ ใครที่รับตัวนี้พิมพ์มาได้เลยรายการที่หกนะคะ เป็นยี่ห้อเป็นแบรนด์ Avenue นะคะ Avenue นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้รายการที่หก ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ด ตัวนี้แบรนด์เขาจะเป็น Debbie Jacob นะคะ ตำหนิมีตรงนี้นะคะ เขามีเขียนชื่อไว้นะคะ ตำหนิมีตรงนี้ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโบเนาะ รอบอกจะอยู่ที่ ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ ค่ะ ความยาว ยี่สิบเจ็ด นะคะ รอบอก ห้าสอง ห้าสี่ ยาว ยี่สิบเจ็ด แขนเขาจะเป็นแขนอย่างนี้นะคะ เนาะ ใครที่ชอบตัวนี้ก็พิมพ์มาได้เลยเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดค่ะ ตัวต่อไปอ่ะ ตัวต่อไปเป็นรายการที่แปด รายการที่แปด รอบอก สี่สิบหก สี่สิบแปด ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ผสมสเปนเด็กนะคะ เนี่ย ก็จะมีความยืดแล้วก็เด้งๆอย่างนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ แล้วก็ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ รอบอก สี่หก สี่แปด ยาว ยี่สิบสี่ นะคะ อันนี้ใส่ทำงานได้นะ แล้วก็ใส่เสื้อคลุมอีกทีหนึ่งเสื้อทับนะคะ ใครที่รับตัวนี้พิมพ์ได้เลยรายการที่แปดนะ ตัวนี้นะคะเป็นรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้านะคะ รอบอก สี่สิบหก สี่สิบแปด ความยาว ยี่สิบเจ็ด เป็นผ้าคอตตอนนะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ ผ้าเขาจะออกเป็นแนวแบบว่าคล้ายๆผ้าลูกฟูกนะคะ ผ้าลูกฟูก สีออกเป็นสีชมพูนะคะ เป็นผ้าคอตตอนนะ ส่วนตรงแขนนะคะ ตรงนี้จะปรับไซส์ได้นะคะ ปรับแขนขึ้นมาได้เนาะ มีสายให้ปรับนะคะ มีกระดุมตรงนี้เนาะ ปรับแขนขึ้นมาได้นะคะ ตัวนี้ถ้าใครรับพิมพ์รายการที่เก้าได้เลย ต่อไปค่ะเป็นรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบ ตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบสอง ความยาว ยี่สิบหก เป็นผ้าคอตตอนนะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ เนาะ ตัวนี้เป็นผ้าคอตตอนนะคะ รอบอก ห้าสิบ ห้าสิบสอง ค่ะ ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบหก นะคะ เนี่ยแขนตรงนี้ปรับแขนไม่ได้นะ เป็นแขนยาวนะคะ เชิ้ตแขนยาว ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปตัวนี้รอบอกเป็นตัวที่สิบเอ็ดนะคะ รอบอกจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ห้าสิบ ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบหก นะคะ สี่แปด ห้าสิบ นะคะ รอบอก สี่แปด ห้าสิบ ยาว ยี่สิบหก เป็นผ้า เอ่อ ลินินผสมวิสโคสนะคะ เป็นลินินผสมวิสโคสนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะ ตัวนี้สวยมาก ตัวนี้รายการที่สิบเอ็ดนะคะ ตัวนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ด ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปเป็นรายการที่สิบสอง รอบอก ห้าสิบ ห้าสิบสอง ความยาว ยี่สิบเก้า นะคะ เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ตัวนี้ใส่เป็น oversize ก็ได้นะคะ ผ้าตัวนี้จะหนานิดนึงนะ เอาไว้ใส่แบบว่าผ้าหน้าหนาวเนาะ แต่ว่าสวยนะ จะเป็นคล้ายๆผ้ากำมะหยี่นะคะ ตัวนี้ ใช่ไหมนะ พูดถูกไหม คล้ายๆกำมะหยี่นะ แต่ไม่ใช่นะ เป็นผ้าโพลีนะ รอบอก ห้าสิบ ห้าสอง ยาว ยี่สิบเก้า ค่ะ เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ มีโพลีเอสเตอร์ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สเปนเด็ก สเปนเด็ก สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้สวยนะ ตัวนี้สวย อีกตัวหนึ่งตัวที่สิบสามก็สวยมากเหมือนกันนะคะ สวยมากเหมือนกัน อยากรู้จังว่าใครจะชอบตัวนี้เหมือนนาวอ่ะ ตัวนี้นะคะ รอบอก ห้าสิบ ห้าสิบสอง ความยาวสิบ อ่า ความยาว ยี่สิบเจ็ด เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ผสมสเปนเด็กเหมือนกันนะคะ ห้าสิบ ห้าสิบสอง ตรงนี้นะคะ จะมีปักเป็นหมุดนะคะ เป็นหมุดตกแต่งเนาะ นี่นี่นี่สวยมากเลยนะ เนี่ย ผ้าจะหนานิดนึงนะคะ เอาไว้ใส่เป็นเสื้อคลุมก็ได้ เก็บไว้ใส่เองได้ไหมเนี่ย <laughs> สวยมากเลย ตัวนี้สวยนะคะ ทุกคน ตัวนี้สวยมากเลยนะ ห้าสิบ ห้าสิบสอง ยาว ยี่สิบเจ็ด นะคะ น้ำหนักค่อนข้างเยอะนิดนึงนะ ตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้สวยนะ เอาไว้ใส่เป็นเสื้อคลุมก็ได้นะ สวยมากนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เราปล่อย ห้าสิบบาทเนาะ ห้าสิบบาท เอาไป ห้าสิบบาท อ่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นรายการที่ สิบสี่ ค่ะ รอบอก สี่สิบ สี่สิบสอง ความยาวอยู่ที่ สามสิบ เป็นผ้าคอตตอนนะคะ จะออกเป็นสีเขียวแบบว่าเขียวขี้ม้าเนาะเนี่ย เขียวขี้ม้าหรือว่าเขียวอะไรแบบนี้เขาเรียก สวยนะ สีเขียวนี้นะคะ ผ้าเป็นผ้าคอตตอนนะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราขอดูก่อน ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ สี่สิบ สี่สิบสอง ยาว สามสิบ ผ้าคอตตอนนะคะ ใครที่ชอบตัวนี้ก็พิมพ์มาได้เลย เป็นรายการที่ สิบสี่ ค่ะ ตัวต่อไปรายการที่ สิบห้า นะคะ รายการที่ สิบห้า ตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่ สี่สิบหก สี่สิบแปด ความยาว ยี่สิบเจ็ด เป็นผ้าวิสโคสนะคะ รอบอก สี่หก สี่แปด ยาว ยี่สิบเจ็ด ผ้าวิสโคสนะคะ น้องจะเป็นประมาณนี้นะ ก็ตัวนี้ เป็นเสื้อยืดนะคะ เป็นเสื้อยืด แล้วก็มีปัก ปักในเนื้อผ้าอย่างนี้นะคะ เขาปักในเนื้อผ้าเป็นของโอนาวีนะ ตัวนี้เป็นของโอนาวี ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นผ้าที่ใส่สบายนะ ผ้าของโอนาวีนะคะ ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลยรายการที่ สิบห้า นะคะ ตัวต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ สิบหก นะคะ รายการที่ สิบหก ตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ นะคะ ความยาว สามสิบ เป็นคอตตอนผสมวิสโคสนะคะ เป็นคอตตอนผสมวิสโคสเนาะ หน้าสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะ มันก็จะประมาณหน้าขานะคะ แขนน้องจะเป็นแบบนี้นะคะ แขนเป็นแบบนี้ แล้วก็มีโบผูกตรงนี้นะ ตัวนี้เป็นของโอนาวีเหมือนกันนะ โอนาวีนะคะ ใส่ตามเสื้อจะเป็น สอง เอ็กซ์ แอล นะ สอง เอ็กซ์ แอล นะคะ ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลยรายการที่ สิบหก นะคะ รายการที่ สิบหก ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปเป็นรายการที่ สิบเจ็ด สิบเจ็ด นะคะ รอบอก สี่หก สี่แปด ความยาว สามสิบเอ็ด เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ สี่สิบหก สี่สิบแปด ใส่ได้นะคะ ก็ความยาวอยู่ที่ สามสิบเอ็ด เนาะ นับจากเขาเรียกว่าอะไรวะ จากตรงเนี้ย ตรงแขนลงมาสุดข้างล่างถึงปลาย ปลายเสื้อนะคะ รอบอก สี่สิบหก สี่สิบแปด ยาว สามสิบเอ็ด เป็นโพลีเอสเตอร์นะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ก็ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ใครที่ชอบตัวนี้ก็สามารถพิมพ์มาได้เลย เป็นรายการที่ สิบเจ็ด นะคะ ตัวต่อไปเป็นรายการที่ สิบแปด รายการที่ สิบแปด นะคะ สีจะออกเป็นสีส้มนะตัวนี้นะ นี่ตัวนี้สวยนะ สี่หกสี่แปด นะคะ อ๋อไม่ใช่ สี่หกสี่แปด รอบอกจะได้ สี่สิบสี่ สี่สิบหก นะคะ ความยาว ยี่สิบเจ็ด ค่ะ สี่สี่สี่หก ยาว ยี่สิบเจ็ด นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ แล้วก็แขนน้องจะเป็นแบบนี้นะคะ ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลย เป็นรายการที่ สิบแปด นะคะ รายการที่ สิบแปด ค่ะ สิบแปด นะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นรายการที่ สิบเก้า ไซส์ตามเสื้อจะเป็น สาม เอ็กซ์ แอล ค่ะ แต่ว่าวัดจากหน้าผ้าเนาะ จะได้ หกสิบ หกสิบสอง ความยาวอยู่ที่ สามสิบ นะคะ เป็นผ้าคอตตอนนะคะ อืม มีตำหนิตรงไหน อ่ะ ตำหนิขอแจ้งตำหนินิดนึงนะคะ ตำหนิมีตรงแขนตรงนี้นะคะ ตรงแขนนี้จะมีเป็นรอยแบบว่าฉีกแบบนี้นิดนึงนะคะ นี่นิดนึงนะ แต่ว่าเสื้อตัวนี้สามารถปรับพับแขนขึ้นได้นะคะ ปรับได้มีสายให้ปรับแขนขึ้นได้นะคะ ใครที่ชอบตัวนี้ก็สามารถแคปทักแชทมาได้เลยกระเป๋าตัวนี้ใช้งานได้จริงนะคะ รอบอก หกสิบ หกสิบสอง ยาว สามสิบ เป็นผ้าคอตตอน ใครที่ชอบตัวนี้นะคะ ตัวนี้มันมีตำหนิเนาะ ขอคนที่รับได้แล้วกันนะคะ ตำหนิมีแค่นิดนึงค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นิดนึง นี่ มันฉีก เขาเรียกว่าอะไร มันลุ่ยออกนิดนึงอะค่ะ แต่ว่าเสื้อตัวนี้เขาพับแขนได้นะคะ เนาะ ใครที่ชอบตัวนี้นะคะ สามารถแคปทักแชทมาได้เลย ตัวนี้เป็นรายการที่ สิบเก้า ค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการสุดท้าย เป็นรายการที่ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อหลุดจองมาจาก อี พี สามสิบ นะ ตัวนี้หลุดจองมาจาก อี พี สามสิบ นะคะ ไซส์ตามเสื้อเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล รอบอก สี่หก สี่แปด ยาว ยี่สิบห้า เป็นผ้าคอตตอนนะคะ ตัวนี้สวย ใครที่ชอบตัวนี้นะคะ แคปทักแชทมาได้เลยนะ สี่หกสี่แปด นะคะ นี่แบบนี้นะคะ เนาะ ตัวนี้ให้พิมพ์เป็นรายการที่ ยี่สิบ แล้วกันนะคะ ตัวนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบ นะคะ อ่า ทั้งหมดนะคะ เรามีมาให้ชมทั้งหมด ยี่สิบ ตัวนะคะ วันนี้นะคะ เหมือนเดิมรายการละ ห้าสิบ บาทนะคะ มีทั้งเสื้อยืดผ้าโพลีคอตตอนนะคะ ลูกค้าชอบรายการไหนสามารถแคปหรือว่าแจ้งเป็นตัวเลขตัวเลขสินค้านะคะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นเลขที่นาวบอกกัน อ่า ตาม ตามที่นาวแจ้งนะคะ แล้วก็แจ้งนาวมาได้เลย รายละเอียดการสั่งสินค้านะคะ ถ้าสั่งผ่าน YouTube เราจะไม่สามารถติดต่อกันได้เนาะ คุณลูกค้ากว่าจะตอบกลับ ก็ใช้เวลานานกว่าคุณลูกค้าจะเห็นนะคะ เพราะฉะนั้นรายละเอียดการสั่งสินค้าเราจะปักไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ช่องทางการสั่งนะคะ เมื่อคลิกลิงก์เข้าไป ก็จะเป็นผ่าน Facebook หรือว่าผ่าน ไลน์ ของเพจมะนาวแซ่บนะคะ คุณลูกค้าแจ้งมาได้เลยว่ารับตัวไหนนะคะ เนาะค่าส่งค่ะ ค่าส่งในกรณีที่คุณลูกค้าโอนเงินนะคะ ค่าส่งจะอยู่ที่ สี่สิบ บาทนะคะ ในกรณีที่เก็บปลายทาง ค่าส่งจะเริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คุณลูกค้าสนใจตัวไหนติดต่อมาได้เลยนะคะ นาวตอบตลอดเวลาเนาะ แต่ถ้านาวหลับก็ไม่ตอบนะ ก็จะมาดูเวลาอีกทีหนึ่งว่าลูกค้าท่านไหน เอฟ ได้ก่อนนะคะ ไม่มีผิดพลาดเนาะตามคิวทุกคนนะคะ คุณลูกค้า วันนี้วันนี้นะคะ มีเสื้อมาให้ชมเท่านี้ ตอนนี้เราว่าจะเปลี่ยนใหม่เนาะสองวันลงคลิปครั้งหนึ่งนะ ถ้าไม่ใช่วันหยุดนะ เพราะว่านาวรีดผ้าไม่ทันนะทุกคน ทั้งรีดทั้งซักเองนะคะ ลูกค้าเมื่อวานอาจจะรอว่าทำไมนาวไม่ได้ลงคลิปเนาะ เมื่อวานนาวแบบว่าง่วงมากๆเลยงานเยอะ งานค่อนข้างเยอะนะ ก็เลยไม่ได้มีเวลารีดผ้า รีดไปได้แค่ห้าตัวก็เลยไม่ได้ไลฟ์นะคะ ลูกค้าที่สนใจตัวไหนติดต่อมาได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้มะนาวด้วยนะคะ วันนี้มาดึกนิดนึงนะ เพราะคุณพ่ออยากให้ได้สักยี่สิบตัวนะ เพราะฉะนั้นรีดจนแขนขึ้นกล้ามเลย ดูดิแกกล้ามขึ้นเลย <laughs> นะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คุณผู้ชม สำหรับ อี พี นี้กดติดตามกดแชร์ให้นาวเยอะๆนะคะ อย่าลืมกลับมาดูกลับมา เขาเรียกว่าอะไรอะ คิดไม่ออกแล้วว่ะหัวสมองบรึนเบลอมากเลย ง่วงนอนแล้วนะคะ ตอนนี้ อืม ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ วันนี้นาวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ